ยกมือประสาน ทั้งสอง กราบญาติพี่น้องทั่วหน้า ผมมาทำขวัญ ตามสัญญา ไม่ขาดศรัทธาของท่าน
จะขอใช้ศัพท์มาทราบซึ้ง เจ้าภาพนึกถึงไทยธรรม ในเรื่องพิธีคนที่มาทำไม่เคยมองข้ามหมอควัน
นักบวชคราวนี้ดีแน่ พระคุณพ่อแม่ มีมาก ท่านมีแต่ให้ มอบใจรัก ทั้งสองเหนื่อยหนักมานาน
จะยกดินฟ้า มหาสมุทร ไม่เท่าสูงสุดพ่อแม่ พิทักษ์รักแท้หาได้เทียม ไม่มีสิ่งเปรียบเทียบท่าน
20 กว่าปี ผ่านไป สั่งสอน ลูกชายบอกชัด ตั้งแต่ยังอ่อนเฝ้าสอนหัด โหยภัย ท่านพาดเลยผ่าน
ก็สมใจแล้วลูกแก้วเอ่ย สุดหาคำเอ่ยได้ยัง ก็สิ่งที่หวัง ได้ดังหวัง พ่อนาคช่วยสร้างสืบสา
พ่อได้บวชเป็นพุทธบุตร
น
นั้นเป็นสิ่งสุด ประเสริฐ ห่มเหลืองเรืองรองล้ำเลิศผลบุญจะเกิดชั่วการ
ตัดโลภหลงให้กิเลสเป็นสิ่ง วิเศษสดใส สำรวมวาจากายใจ ยึดหลักทำไว้ ยวัน
ตามรอยพระบาทองค์ศาสดา กุศล จะพา นิพพาน เป็นการเคารพคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านได้พร่ำสอนเรามา เคารพคุณบิดามารดาที่ได้ชุบเลี้ยงถนอมกล่ำเกลี้ยงเลี้ยงละมาแล้วก็เคารพคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม และก็ขออนุโมทนาในผลบุญครั้งยิ่งใหญ่นะกับเจ้านาค นะที่ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่กันในครั้งนี้ นะครับซึ่งก็ วันนี้จะมีคุณตาชิมหรือว่าตาออสนั่งอยู่ตรงไหนคุณตา สวัสด
อ๋อี
นี่ตาชิมเหรอ
สวัสดีครับ รูปหล่อ
แล้วก็ คุณปู่บุญลือ
สวัสดีคร
แล้วก็คุณน้าสมนึกอยู่ไหนอ่ะสวัสดีคุณน้าสมนึกแล้วคุณแม่อีกท่านหนึ่งอ่ะ
ับ นี่
แม่ทองใบ ย่าทองใบ
อ๋อเป็น
โอ้ยายนั่งอยู่ตรงนี้
ครับเป็นคุณย่า
นะนี่คุณปู่ก็คุณย่าแล้วก็คุณตา
ครับ
พร้อมทั้งคุณพ่อราชันนี่สวัสดีคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
คุณแม่วิไลรักษ์ สวัสดีจ้านี่ลูกชายคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนโตหรือคนแรกเลย มีลูกชายกี่คนเล่า
สามคน
คนที่สองเป็นผู้ชายผู้หญิง คนที่สามเล่า ผู้ชายหมดเลย
โอ้โหนี่
วรพล
ครับพ่อ
ยังไม่รีบวางมัดจำเขาไว้อีก
<laughs> โอ้ยเขามีแต่เจ้าภาพต้องมัดจำเรานะเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไปหาหมอคนอื่นเขาเข้า
<laughs> อ๋อเราต้องมัดจำเขาไว้ก่อนเลยใช่ไหม
ล็อกไว้ก่อนเลย
<laughs> โอ้
เนี่ยเห็นไหมญาติพี่น้องมานั่งให้กำลังใจกันนะมากมายกันเลยทีเดียว
พร้อมพรั่ง
กับข้าวก็อร่อยอร่อยมาถึงกินข้าวก่อนเลยไม่สนใจใครทั้งสิ้น
<laughs>
แน่แกงหมูหน่อไม้บอกแม่ครัวด้วยอร่อยจริงๆ
นั่นแน่นั่นแน่
แล้วต้มกระดูกหมูสุดยอดเหลือเกินนะนี่แหละขนมจีนเขาธรรมดาที่ไหนแล้วแถวเนี้ย
ทำไมล่ะครับ
โอ้ยลูกนางกินยัง ฮะ
ยังเลยจ้า
อ้าว
หนูไม่ถนัดกินที่งานนะสิ
เนี่ย ทำไมอ่ะ
ถนัดห่อกลับบ้านนะจ๊ะ
<laughs> เอ
นี่โอ้โหแล้วห่อมาจะถุงเดียวด้วยโอ้ยฝากยันลูกยันหลานนู่น
อ
เอ้า
น่ะ
ขวัญใจแม่ครัวเลยหนูนะ
อะไรเหรอ
ไปงานไหนก็ฝากกลับบ้านตลอดเลย
โอ้ย
โอ้โห
จ้า
แม่ครัวเนินปอเข้าใจดีนะเนี่ยที่
แม่
อย่างงั้น
เนี่ย
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวลองดู
วันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวห่อกลับบ้าน
<laughs>
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเตรียมไว้
ครับ
อย่างน้อยคนละถุงพอ กินกลางทางวันนี้เราจะดำเนินการเข้าสู่ในเรื่องกันเลยนะเพื่อเป็นการเสียเวลาการทำขวัญนาคของเราช่วงแรกจะเงียบเหงานิดนึงเพราะเราจะกล่าวกันในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับตัวของเจ้านาคย้อนอดีตเจ้านาคก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่มากันอย่างไร
<laughs>
1-9 เดือนมีเหตุการณ์เช่นไรกว่าจะถึงวันนี้พ่อแม่เราลำบากกันเพียงไหน
ขอให้พ่อนาคจงน้อมจิตมาไว้ในพระศาสนา เอถะปะพัชชาพอจงถวายก่อนทั้งซ้ายขวา ต่างพระเทพทวารามนทาทองอันหนึ่งเนตรแห่งข้าพเจ้าทั้งสอง ต่างพระรัศมี ด้วยเจตสิทธิ์อินทรีย์สาธุการพ่อนาคเอ๋ย ก่อนที่เจ้าจะเข้าสู่ครรภ์ของมารดาตามสิงคาและวิธี พ่อก็ได้เที่ยวโคจรไปในยามราตรีพลภากาศเขียวเหลืองแดงประหลาดเป็นแสงสี เมื่อนี้ นิน
ก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่มากันอย่างไร
นางรำเนินปอมีไหมจ๊ะ อ๋ออยู่นี่นี่เองนะ
แสงแดดอ่อนๆแล้วมาตอนลมตก น้ำฝูงวิหก หกโพปีนนกออกจากป่า เที่ยวหากินนั่นนะบอกโอยบิน กลับถิ่นตนนะ
จอบแจกจอแจเสียงตุ๊กแกนกกาละเฝ้าส่งภาษาเซ็งแซ่สับสนแม่ไม่ สบายร่างกายพี่คนตกเย็นเงินงน ง่วงเหงาหาวนอน
ละแม่ไปอาบน้ำให้กายสะอาดนะเฝ้าถูเฝ้าขัดผิว ละเอียดอ่อน เอาแป้งผัดหน้าทำท่า จะนอนส่องกระจกก่อนเลยสวยสุดละวิจารณ์
แม่ดูสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนละใบหน้ายังอ่อนยิ้มก็ยังหวานสวยกว่าเมื่อเช้าแต่ละสาวกว่าเมื่อวานละวีผมใส่น้ำมันเนี่ยยิ่งชวนให้มอง
แล้วจัดมุงมอนแล้วก็นอนสวดมนต์ให้เทวดาช่วยดลให้กุศลสอดส่องให้ได้ดังคิดสมดังจิตใจปองขอให้เงินทองไหลมาเป็นทาง
นาคจะกล่าวกำเนิดเมื่อนาคจะเกิดเป็นคนได้ปากเงติสนเมื่อก่อนฟ้าสางเป็นแสงริบรีนั้นลอยอยู่ลางลางลอยเคว้งคว้างหาทางสู่คลันเนี่ย
เที่ยวเมียงเที่ยวมองหาช่องจะเกิดเจ้ากำเนิดที่ไหนกันนั้น ละที่ไหนกันแน่พ่อแม่ ของฉันและเจ้าลอยดนดันไม่รู้จะลงแม่ที่ใด
และเป็นหุ่นดาวหา เป็นหุ่นดาวหางภาระล่องหนเน็ตก็ตัวเริ่มต้นเป็นพี่พุ่งตายพุ่งข้ามหลังพามารดาทันใด มารดาหลับไหลฝันไปทั่วแดน
และฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐละงามโรลำเลิศราคานับแสนหาไหนไม่มีทั่วทั้งเมืองแม่ทั่วดาวทั่วแดนหาแม่ไม่มี
และฝันว่าได้ใส่เอาไว้ที่ก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยถอยหนีชื่นชมอุ้มชู ยิ่งดูยิ่งดีงดงามเหลือที่ ไม่ใช่ จะคุย
รู้สึกตัวเตือนลุกไขว่คว้าไม่เห็นควานหาไขว่คว้าเขี่ยคุยไม่เห็นแหวนเพชรวงงามแม่ต้องทำหน้ามุยข้าวของ กระจุย หาแหวนยังไงล่ะแม่ก็หา หน้าไม่เจอ
สะดุ้งตื่นตกใจ นี่อะไร กัน รู้ว่าเป็นความฝัน พลันใจหาย ธรรมรงวงน้อย หลุดลอยไป แสนเสียดายสุดไขว่คว้า มากราบ รู้
ที่วาราตีหนึ่ง มารดาของเจ้านาคของแม่วิไลลักษณ์ได้หลับสนิท แล้วก็โซบินนิมิตฝันไปว่า ในแหวนเพชรวงเป็นทองเป็นของมีค่าราคาเป็นแสน ตื่นขึ้นมาแม่ไม่พบแหวนวงงามก็ตกอกตกใจ กล่าวเป็นกรราชนีเกลิงขึ้นมาว่า
แสงเงิน แสงทอง ส่องฟ้า เตือนเถิดพี่จ๋า นี่มันก็แจ้งโปรดฟังว่าจริงชี้แจง ฟังถ้อย แถลงของฉัน นางเล่ายำบรรยาย ฝันดี หรือร้ายครั้งนี้ จะมีเหตุใด ใจไม่ดีพาไปหาหน พี่ท่าน
ได้ฟังความฝัน ของภรรยาผัวเองก็มาครุ่นคิด ฝันดีหรือร้าย ยังคงจิตผัวเองก็คิดไว้วัน จึงบอกเมียสาวอย่าช้า ฝันว่ายังไงไม่วิไลลักษณ์เอ้ย
ฝันประหลาดนะสิพี่ราชันจ้า
มันประหลาดยังไง
ฝันว่าได้แหวนเพชรวงเป็นทองเป็นของมีค่าสวยงามมากเลยจ้ะพี่
ออก
แต่พอน้องสะดุ้งตื่นตกกระจายขึ้นมาแล้วแหวนมันไม่อยู่ซะแล้วนะสิพี่จ้า
มันเป็นความฝันเป็นย่อมทำหายเป็นธรรมดา
น้องรู้ว่าเป็นความฝันแต่ว่าอยากจะรู้ว่าฝันครั้งนี้มันดีร้ายประการใดนะสิพี่จ้า
ถ้าเรามาปรึกษากันสองคนไม่รู้แน่ว่าฝันแบบนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นน้องเอ๋ย
และจะเอายังไงดีล่ะจ๊ะพี่
เอาอย่างนี้นะแม่วิไลลักษณ์นะ จึงบอกเมียสาวอย่าช้า ไปให้โหรา ทำนาย ไปให้โหรา ทำนาย ถึงบ้านโหนวรพลเลยเล่าความฝันบอกไป
แต่โหนบอกยังทายไม่ได้หรอกท่าน
อะไร
ยังทายไม่ได้หรอกท่าน
เป็นไง
ต้องเป็นไปตาม ขั้นตอนครูเขา ได้สอนบอกตน สำคัญเลยนะ เรื่องค่ากำนน เป็นตำราโหน ผมนั้น
แน่
จะให้ผมทายทำนายทัก
มันละจะแพงมากกันไหม
สีหน้าสับสนเริ่มกังวลใจ
ราคาครูเท่าไร เราทาน
ค่าครูผมจะแพง ไม่แพงผมจะชี้แจงแจ้งใจ
เท่าไหร่
เอาให้มาเหอะแล้วแต่จะให้เท่าไรผม
อ๋อ
ก็ทาย ให้ท่าน
เท่าไหร่ก็ได้
จะ 20มา50หรือจะหยิบแบงค์ร้อย
ยังไง
20มา50หรือจะหยิบแบงค์ร้อย ตามใจถ้าจะปล่อย แบงค์พัน
โอ้โห เท่าไรก็ได้ไม่กำหนดกฎเกณฑ์
เท่าไหร่ก็ได้ครับ ได้แล้วนะ ข้ากำนนเป็นหน้าที่โหนตอนนี้ ตรวจดูตำราบาลีที่ครูได้บ่งชี้สอนฉัน
ฝันว่าได้แหวนเพชรวงเป็นทอง
สิ่งนี้คือของมีค่า จะได้ของฝากจากฟากฟ้า ถูกหลักตำราความฝัน รับรองจะได้สิ่งดี ยากนัก จะมีคนได้ ทำไมถูกทิศ ผิดคำทายเชิญมาด่าผมได้ครับท่าน
มั่นใจมาก
แม้จะได้บุตรชายไหนไม่ช้าเอาพ่อจะได้บุตรชายไหนไม่ช้า องค์เทพเทวา ประทาน
โหราทำนายทายทักความฝันของคุณแม่วีไลลักษณ์ ที่แม่ฝันว่าได้แหวนเพชรวงงาม ทำนาย ว่าจะมีเทพบุตรกุลบุตรเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่วิไลลักษณ์ประนันดอกหรือ
จริงแท้แน่นอนครับผมตรวจดูตำราบาลีตรวจอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่ผิดแน่แท้ฝันแบบนี้แม่จะได้ลูกชาย
ขอให้เป็นจริงจังดังโหราเถอะพระคุณเอ้ย